ครับ วันนี้จะเป็นช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และท่านสุภาพสตรีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้
และนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ
And this one is Mister Governor.
เรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี ของการจัดงานอย่างนี้ เพื่อเป็นการเป็นอย่างดีจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน
ค่ะเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้กลับมาบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งในโอกาสในการร่วมพิธีเปิดงานประเวณีประเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าวันปีใหม่ตามประเพณีล้านนาแต่เดิมนั้นก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคตินะคะก็ยังถือว่าเป็นวันครอบครัวด้วยค่ะที่พี่น้องหลายๆท่านที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้มีโอกาสมากลับมาที่บ้านเกิดนะคะ
ขอน้อมนำแขกแก้วผู้ผองท่านเข้าสู่งาน ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก